โอ้เป็นไงเราโอ้ใช่พระ
พระวัดไหนเนี่ย
พี่จันมาแล้วพี่จัน Socialcam คุณผู้ชมคะเห็นไหมคะ
ไม่ใช่พระ
นี่แหละพระยกลังดอลลี่ค่ะ ขนาดพระยังทำงานนะคะ
เราต้องทำงานนะคะ
เขาทำงานนะคะเนี่ย
เราทุกคนต้องทำงานนะคะ
คนต้องทำงานนะคะพระยังทำงานเป็นตัวอย่างที่ดีค่ะขอบคุณค่ะ
เราใช้พระยกลังดอลลี่เหรอเนี่ย วันนี้นะคะคุณผู้ชมเราก็เห็นใส่ชุดดำอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นงานศพนะคะ แต่เราจะไม่บอกว่างานศพของใครนะคะ
ให้ทายว่าใคร
ให้ทายค่ะ ให้ทายว่าเป็นใครนะคะ
ให้ทายถูกให้ซื้อขุนเดช
ต้องติดตามนะคะละครขุนเดชนี่ค่ะ เป็นงานศพทุกคนมากันหมดแม้แต่กำนันบุญก็ยังมาเลยนะคะ
และดูเศร้านะแต่ละคน
ไม่บอกนะไม่ใช่สุขหมอเปล่า
อย่าไปบอกค่ะอย่าไปบอกค่ะ เห็นไหมคะว่ากองเราเนี่ย พระเจ้าก็ยังต้องใช้งานนะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ จริงๆแล้วเป็นทีมงานเบื้องหลัง
พอเข้าซอย140ใช่ไหม
ขยันขันแข็งนะคะ ก็ว่างๆก็มารับจ็อบเข้าฉากนะคะ